บทที่แปด แขกของกลางคงมีไม่กี่คนหรอกค่ะ อย่างครอบครัวของฮันนี่ต้องจัดให้เป็นแขกของเล็ก ยังไงก็แล้วแต่ พี่หวังว่าในจำนวนแขกของกลาง คงมีคุณธนัทรวมอยู่ด้วยนะ เพราะพี่เล็กเขาอยากเห็น พี่สาวเยาทั้งบอกให้รู้ว่าน้องชายอยากรู้จักธนัท ชื่นสวงยิ้มอย่างกระดากกระดาก คุณธนัทรับปากแล้วค่ะ วันนั้นยังไงก็ต้องมาแน่ ถ้าไม่มาคะแนนตกไม่รู้ด้วย คราวนี้พี่สาวหัวเราะ พี่ใหญ่ก็ดีแต่เยาคนอื่นจะไม่ยอมเปิดโอกาสให้ใครบ้างหรือคะ ถามครึ่งเล่นครึ่งจริง ประตูมันปิดตายเสียแล้ว คงจะเปิดไม่ได้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ สบายกว่า บอกน้องสาวตรงๆ คุณหญิงมองดูลูกสาวคนรองเป็นเชิงปราม ด้วยเกรงใจลูกสาวคนโตจะสะเทือนใจกับอดีต ชื่นสวงอ่านสายตาของคุณหญิงมารดาออก จึงเปลี่ยนเรื่องใหม่ ว่าแต่เล็ก นอกจากฮันนี่แล้ว จะมีสาวไหนมาอีกหรือเปล่าคะ ไม่รู้สิ แต่เรื่องเพื่อนนี่คงมาทั้งหญิงทั้งชายอยู่แล้ว ความจริงรายฮันนี่ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอน เห็นเล็กบอกว่าจะต้องดูดูกันไปก่อนว่าจะไปกันได้ไหม แต่ฮันนี่หวังในตัวเล็กเต็มร้อยนะคะ เรื่องอย่างนี้อย่าเพิ่งมาหวังอะไรกันมากมาย กลางบอกน้องเพื่อนเสียสิ เพราะเล็กยังมีเวลาที่จะเลือกผู้หญิงอีกมากมาย ทึกทักทุ่มเทมากเกินไป ผิดหวังแล้วจะมาโทษกัน ประมุขของบ้านบุษราคำพูดเสียงเรียบ เล็กบอกคุณแม่กับพี่ใหญ่ว่ายังมีคนอื่นอีกเหรอคะ เลียบเคียงถาม เขาบอกแต่ว่าจะต้องดูดูกันไปก่อน เรื่องอย่างนี้จำเป็นต้องใช้เวลา ซึ่งเล็กพูดก็ถูกของเขา พี่และคุณแม่เห็นด้วยกับเขา อย่าให้มันเลือกนักมักได้แร่ก็แล้วกัน คุณกลางว่าสนับสนุนมารตีอย่างเต็มที่ คุณหญิงมันดาหัวเราะเมื่อพูดว่า ได้แร่ก็ช่างมันเถิด ถ้าเป็นแร่ทองคำ คุณแม่พูดอย่างนี้ระวังเล็กจะได้ใจนะคะ เดี๋ยวไปคว้าเอาใครมาก็ไม่รู้ กลางพูดเหมือนไม่รู้จักน้อง ถ้าน้องคว้าอะไรง่ายๆ ป่านนี้คงจะมีน้องสะใภ้ให้กลาง ไม่คนไทยด้วยกันก็พวกแหม่ม ไม่ต้องให้กลางมาช่วยแนะนำให้หรอก คุณหญิงพูดอย่างเชื่อใจลูกชายว่าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง กลางเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นคนดี จะต้องเข้ากับเราถึงได้แนะนำค่ะ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่บอกให้กลางรู้ว่า เรื่องอย่างนี้เราจะไปบังคับกฎเกณฑ์กันไม่ได้ แม่บอกบอกเล็กได้แต่เพียงว่าต้องดูดีๆ อย่าให้แม่ผิดหวัง เพราะเล็กจะเป็นผู้สืบตระกูลสราวินของเรา คงชี้แจงลูกสาวเสียงเรียบ วันนี้คุณใหญ่ได้ไปจ่ายผลไม้กับเครื่องกระป๋องของใช้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกับทองก้อน โดยมีนายจรเป็นคนขับรถ พอรถใกล้ถึงซอย คุณใหญ่ก็จัดแจงออกคำสั่ง ขับเลยไปที่บ้านแม่ปริมก่อนนะนายจร แล้วค่อยย้อนกลับมา ครับผม เมื่อรถมาจอดหน้าบ้านของนางปริม คุณใหญ่ก็จัดแจงก้าวลงจากรถ หลังจากที่นายจรมาเปิดประตูให้ จากนั้นก็บอกทองก้อนให้หยิบถุงผลไม้ถุงเล็กออกมา นายจรเดินไปกดกริ่งประตูโดยไม่ต้องรอให้เจ้านายสั่ง นายอาจได้เป็นผู้มาเปิดประตูรั้ว พอเห็นคุณใหญ่ก็รีบว่าอย่างนอบน้อม พร้อมกับเชื้อเชิญ เชิญข้างบนก่อนครับผม คุณใหญ่ก้าวขึ้นไปบนบ้านตามคำเชิญ ซึ่งมีทองก้อนถือถุงผลไม้ตามมาด้วย เชิญค่ะ นางปรางกับนางปริมออกมาเชื้อเชิญอีกครั้ง พร้อมกับทำการคารวะอย่างนอบน้อม คุณใหญ่รับการคารวะแล้วก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ นางปรางเลี่ยงไปจัดหาน้ำมาให้ นายอาจ แม่ปริมนั่งเสียบนเก้าอี้ด้วยกัน ฉันไม่ใช่เจ้าใหญ่นายโตมาจากไหนก็รู้อยู่แล้ว เท่าที่บอกเช่นนี้ก็เพราะเห็นคนทั้งสองเตรียมจะนั่งกับพื้นอย่างทองก้อน ฉันจะไปซื้อของเลยซื้อมาฝากด้วย รับถุงผลไม้จากทองก้อนมาวางบนโต๊ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณใหญ่ไม่น่าเดือดร้อนเลย นางปริมพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไรหรอก แค่ของนิดๆหน่อยๆ ตั้งใจเอามาฝากเยคนเก่งของฉันด้วย นี่คงยังไม่กลับจากเรียนสิ ถามถึงปัญญาในตอนท้ายยังบอกความเอ็นดู ค่ะ วันนี้เรียนตอนบ่ายก็เลยกลับเย็นหน่อย นางปริมตอบ นางปรางนำน้ำมะตูมมาให้ผู้เป็นแขกและบอกว่า น้ำมะตูมค่ะ โป้งบอกว่าคุณใหญ่โปรด เยคนนี้ช่างสังเกต ช่างรู้ใจใครๆไปเสียหมด กล่าวชมด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แล้วก็ถามนายอาจ วันนี้รู้สึกว่านายอาจจะกลับเร็ว บังเอิญผมท้องเสียครับผม เจ้านายเลยให้กลับมาพักผ่อน คุณใหญ่พยักหน้ารับรู้ แล้วก็บอกทุกคนว่า เมื่อเช้านี้ครูพิสมัยโทรมาชมลูกศิษย์ใหม่กับฉันว่า หัวไวมีพรสวรรค์ทางนี้ เพียงไม่เท่าไหร่ก็รำได้อ่อนช้อย ถ้าอย่างนั้นก็สิ้นเคราะห์ไปทีหนึ่งค่ะ ดิฉันกลัวว่าจะไปรำกระโดกกระเดก ให้คุณใหญ่กับคุณหญิงท่านขายหน้าใครๆ เขาว่าไปเอาเด็กที่ไหนมารำ ลงครูพิสมัยชมแล้วก็สิ้นห่วง แล้วก็วันงานฉันเชิญทุกคนให้ไปดูลูกสาว หลานสาวรำ ไปกันทั้งครอบครัวนั่นแหละ คุณใหญ่มีอะไรจะใช้ดิฉันบ้างไหมคะ นางปริมถาม ไม่มีหรอก ฉันให้ไปในฐานะแขกนะ คุณใหญ่บอก อีกสักครู่ก็ลากลับ เมื่อคุณใหญ่กลับไปแล้ว นายอาจก็นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ จนนางปรางต้องหัวเราะออกมา ตาลุง แกหุบยิ้มลงเสียบ้างเถิด ใครเห็นเข้าเขาจะคิดว่าแกไม่เต็มบาท ไม่มีใครเข้ามาว่าฉันหรอก มีแต่แกเท่านั้น ไม่ว่าจะทำอะไร เป็นค่อน เป็นขัดคอไปซะหมด เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแกแล้ว ว่าโป้งมันจะต้องทำได้ หลานลุงอาจซะอย่าง ถ้าลำไม่ได้เรื่องแล้วก็ครูจะถึงกับโทรมาชมหรือ นายอาจคุยทับทันที จากนั้นก็จัดแจงพูดกับยายป้าของเขาเสียงอ่อน ยายป้า ฉันเห็นจะต้องขอเบิกเงินจากแกสักหน่อย ก่อนวันงานของคุณหญิงท่านจะมาถึง เบิกไปทำไมกัน นางปรางเริ่มเสียงขุ่นเมื่อเกี่ยวกับเรื่องเงิน ก็ ก็เวลาไปงานคุณหญิงท่าน ฉันอยากแต่งตัวให้มันดีๆหน่อย ซื้อสูทสักชุดดีไหม ภรรยาประชด ฉันก็จะเพียงขอซื้อกางเกงใหม่กับเสื้อสักตัว แต่งซอมซ่อไป เดี๋ยวก็จะอายไปถึงโป้งมัน ชี้แจงเบาๆ โอ๊ย แขกเขาออกเยอะแยะ ไม่มีใครเขารู้หรอก ตาลุง ว่าแกเป็นลุงของโป้งมัน นอกเสียจากแกจะไปเปิดป้ายไว้ที่เสื้อบอกเขา นางปรางพูดอย่างไม่มีทีท่าว่าจะอนุมัติ นางปริมสงสารพี่เขย จึงช่วยพูดให้ พี่ปรางก็ให้พี่อาจเบิกเถอะ ความจริงพี่อาจไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ามานานแล้ว เพราะแต่งเครื่องแบบประจำ นายอาจมองน้องเมียอย่างขอบใจ เมื่อได้ยินนางปรางเอออกับน้องสาว เอาเถอะ จะให้เบิกไปซื้อก็ได้ แต่ต้องเลือกดูราคาที่สมควร เหมาะสมกับฐานะของเรา ไม่ใช่เห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้าง ฉันรู้น่ะ ยายป้า ฉันขอเบิกพันเดียว อะไร ตั้งพัน ฉันว่าห้าร้อยก็พอ เสื้อที่ตลาดเห็นเขาขายตัวละร้อยเก้าเก้า เหลือนั่นซื้อกางเกงก็ขี้เกียจจะพอ ฉันจะให้แกติดตัวเผื่อเอา แกจะให้ฉันติดตัวเผื่อเอาไว้บ้างไม่ได้หรือยายป้า เงินเดือนฉันแกก็เก็บหมดทุกเดือน ให้ฉันไปทำงานวันละแปดสิบบาท เหลือกลับมาแกยังให้ฉันเก็บใส่กระปุกอีก นายอาจรำพัน ไม่ต้องพูดมาก ฉันให้แกเอาติดไปพันก็ได้ แต่จะต้องเหลือกลับมา นึกสงสารสามี แต่ก็ต้องทำขึงขัง คุณใหญ่เธอซื้ออะไรมาฝาก นางปริมพูดคล้ายรำพึงกับตนเอง พลางเปิดถุงออกดู ก็เห็นมีส้ม แอปเปิ้ล องุ่น ตายจริง ซื้อของแพงๆมาทั้งนั้น หยิบออกจากถุงมาวางบนโต๊ะ คงตั้งใจเอามาให้ยายโป้งของเธอมากกว่าคนอื่น นางปรางเดา พรุ่งนี้โป้งเรียนเช้าเลิกเที่ยง คงจะต้องทำอะไรไปตอบแทนเธอบ้าง ให้โป้งเอาไปให้ นางปริมพูด เย็นนั้นพอปัญญากลับมา มารดาก็เล่าให้ฟังว่า คุณใหญ่แวะมาหา นำของฝากมาให้ ทั้งบอกให้รู้ว่า ปัญญาได้รับคำชมจากครู เพื่อเธอจะได้มีกำลังใจ คุณใหญ่บอกว่าครูชมโป้งว่ารำได้ดีเหรอคะ ถามเสียงใส ดวงตากลมโตคู่สวยเป็นประกายแจ่มใส จ้ะ บอกว่าโป้งของแม่หัวไว มีพรสวรรค์ทางนี้ โป้งจะพยายามรำให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ปัญญาพูดอย่างหมายมั่น ดีลูก วันนั้นเวลาโป้งของลุงรำ ลุงอยากให้สะกดคนดูทั้งหมด นายอาจพูดพร้อมกับยิ้มอย่างปลาบปลื้ม คุณใหญ่เธอแวะเอาผลไม้มาฝาก แล้วก็ยังบอกว่าวันงานให้พวกเราไปกันทั้งครอบครัว ท่านคงรู้ว่าแม่ ป้า ลุง แล้วก็น้องอยากเห็นโป้งรำ นางปริมบอกลูกสาวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม คุณใหญ่คงอยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้โป้งด้วย วันนั้นโป้งจะทำให้ดีที่สุด ไม่ให้คุณใหญ่ คุณหญิงท่าน รวมทั้งแม่ ป้า ลุง และป้างผิดหวังในตัวโป้ง บอกเป็นการให้คำมั่นสัญญา โป้ง พรุ่งนี้เรียนช่วงเช้าใช่ไหมลูก ค่ะ แม่กับป้าว่าจะทำอะไรไปให้คุณหญิงกับคุณใหญ่ เพื่อตอบแทนน้ำใจของท่าน พอโป้งกลับมา แม่จะให้โป้งนำไปให้ท่าน มารดาบอก ค่ะ รับคำอย่างเต็มใจ ไม่เกี่ยงงอน ทั้งนี้ก็เพราะอยากฟังจากปากของคุณใหญ่อีกครั้งว่า ครูพิสมัยพูดถึงเธอว่าอย่างไรบ้าง แม่กับป้าจะทำอะไรให้ท่านคะ ว่ายังไงพี่ปาง เราจะทำอะไรให้ท่านดี พี่ว่าพวกของว่างดีไหม ปั้นสิบ ทั้งคุณหญิงคุณใหญ่ คุณกลางก็ชอบทั้งนั้น และเคยพูดว่าซื้อที่ไหนกินก็ไม่เหมือนที่เราทำ นางปรางออกความเห็น คำพูดตอนท้ายทำให้นายอาจกระแอมกระไอเบาๆ อะไรติดคอแกตะลุง เปล่า ปฏิเสธยิ้มยิ้ม ทำดีไป ฉันจะไม่ให้แกเบิกเงิน นางปรางขู่ นายอาจจึงลุกเลี่ยงไป ทั้งที่อยากร่วมวงสนทนาด้วย ลุงจะเบิกเงินอะไรครับป้าคะ ก็เงินของลุงที่ป้าเขาเก็บไว้ทั้งหมดนั่นแหละ ลุงจะขอเบิกไปซื้อกางเกงกับเสื้อ เอาไว้ใส่ไปวันงานบ้านบุษราคำเพื่อไปดูโป้งรำ นางปริมตอบแทน ป้าก็ให้ลุงเบิกเถิดค่ะ ลุงแกอยากจะหล่อบ้าง เบิกนะป้าให้เบิก แต่วันไปงานจะต้องคอยซักซ้อมกัน เพราะกลัวไปเห่อโป้งจนขายหน้าคนอื่นเขา นางปรางบอกหลานสาวเบาๆ เกรงสามีจะได้ยิน จากนั้นบอกให้ปัญญาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่า พรุ่งนี้พอเลิกเรียนแล้วโป้งจะรีบกลับบ้านค่ะ เด็กสาวบอกก่อนที่จะผละไป วันนี้เรียนเสร็จ ปัญญาก็รีบกลับบ้านตามที่ได้สัญญาไว้กับมารดา โดยไม่ยอมแม้จะหยุดคุยกับเพื่อนๆ ทั้งไม่สนใจกับคำยั่วเย้า สงสัยจังว่าโป้งรีบกลับบ้านหรือว่ารีบไปพบใครนะ ปัญญามาถึงบ้าน ปรากฏว่าปั้นสิบที่มารดากับป้าช่วยกันทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอจึงรีบขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำแต่งตัว เพื่อนำของไปให้คุณหญิงชื่นหทัย เพราะนางปิมมักจะเตือนให้ปัญญาแต่งตัวให้เรียบร้อย เวลาไปพบคุณหญิงหรือคุณใหญ่ ดังนั้นปัญญาจึงนุ่งกระโปรงสีดำ ส่วนเสื้อยืดสีเหลืองสดใส เก็บชายเสื้อยืดตัวหลวมไม่ ไม่รัดรูปไว้ในกระโปรง เมื่อปัญญามากดกริ่งที่บ้านบุษราคำ ลุงจรก็เป็นผู้มาเปิดประตูเล็กให้ตามเคย คุณโป้งนั่นเอง ลุงนึกแล้ว มีอะไรมาให้คุณหญิงท่านอีกล่ะครับ ขนมปั้นสิบจ้ะ คุณหญิง คุณใหญ่ คุณกลางก็ชอบ คุณเล็กก็ชอบเหมือนกันครับ นายจรบอก ทำให้ปัญญาเกือบจะเผลอทำจมูกย่น เมื่อได้ยินคำว่าคุณเล็ก มีแขกมาเหรอจ๊ะ ลุงจร ปัญญาถามเมื่อเห็นรถสีแดงแปลกตาจอดอยู่หน้าตึก ซึ่งเธอคิดว่าคงไม่ใช่รถของบ้านบุษราคำแน่ ครับ คุณฮันนี่กับพี่สาวของเธอมารอคุณเล็ก คำว่าคุณเล็กยังไม่ทันสิ้นเสียงของนายจร ก็ได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้นที่หน้าประตูใหญ่ คุณเล็กอายุยืน พอพูดถึงก็มา นายจรพูด พลางเปิดประตูให้แสนสวงเอารถเข้า แทนที่จะขับรถแล่นเลยเข้าไปข้างใน เขากลับจอดรถข้างๆ ที่ปัญญากับนายจรยืนอยู่ ดังนั้นปัญญาจึงส่งจานปั้นสิบให้นายจรช่วยถือ และยกมือไหว้แสนสวง เอาอะไรมาให้คุณแม่อีกหรือ เขารับไหว้พร้อมกับทักถาม แม่ให้นำปั้นสิบมาให้คุณหญิงท่านค่ะ แสนสวงมองไปยังจานเปลที่จัดขนมปั้นสิบวางเรียงอยู่บนผักอย่างสวยงาม ยังไม่ได้เอาขึ้นไปให้ท่านอีกหรือ เพิ่งมากระมัง ค่ะ ท่านมีแขกเลยฝากลุงจรให้ไปมอบให้ท่านค่ะ ตอบคำถามหลังก่อน ไม่ใช่กลัวอะไรหรอกหรือ ถึงไม่ได้นำไปให้เองอย่างวันนั้น ถามยิ้มยิ้ม ปัญญาเดือดปุดๆขึ้นมาทันที ดวงตาวาววับ เพราะรู้ว่าแสนสวงจะต้องรู้ว่าแขกที่มาเป็นใคร เขาต้องจำรถคนรักของเขาได้ ไม่เห็นมีอะไรจะต้องกลัวนี่คะ เพียงแต่คิดว่าเมื่อท่านมีแขกก็ควรจะรู้จักมารยาทไม่ขึ้นไปขัดจังหวะท่าน ปัญญาตอบโต้ทั้งเน้นคำว่า กลัว แสนสวงยิ้มเหมือนไม่รู้ว่าเธอย้อนเขา ลุงจรช่วยนำไปให้คุณหญิงท่านด้วยนะจ๊ะ โป้งกลับละ เอ่ยลานายจรแล้วก็หันไปยกมือไหว้แสนสวง เป็นการลาโดยไม่ปริปากพูดอะไร แสนสวงรับไหว้พร้อมกับยิ้ม แต่ปัญญาไม่เห็น เพราะไม่ได้มอง เนื่องจากยังเคืองไม่หาย ที่แสนสวงถามเธอราวกับว่า เธอกลัวคนรักของเขาไม่กล้าเผชิญหน้าด้วย อยากบอกนักว่าคนอย่างไอ้โป้ง จ้างให้ก็ไม่มีวันกลัวแฟนของคุณสีตา ความจริงอยากเจออีกด้วยซ้ำไป ดูสิว่าคุณเธอจะมาว่าอะไรอีก วันนั้นยังตอบไม่สะใจเลยรู้บ้างหรือเปล่า แสนสวงเมื่อปัญญากลับไปแล้ว เขาจึงได้ขับรถเข้าไปข้างใน ด้วยใบหน้าที่ยังระบายไปด้วยรอยยิ้ม จนนายจรมองอย่างนึกแปลกใจ คุณเล็กเธอน่าจะรีบขึ้นไปพบคนรักของเธอที่มารออยู่ กลับมาหยุดรถทักทายคุณโป้ง นี่ถ้าคุณฮันนี่รู้เข้า จะว่ายังไงเนาะ จากนั้นนายจรก็นำจานขนมปั้นสิบไปไว้ในครัว บอกให้รู้ว่านางปริมนำมาให้คุณหญิง เพื่อจะได้รับประทานในเวลาอาหารว่าง นางปรางเห็นหลานสาวกลับมาด้วยใบหน้าบอกบุญไม่รับ ก็จัดแจงถามว่า เป็นอะไรไป เปล่าค่ะ ปากปฏิเสธ แต่ใจกำลังตอบว่า โป้งไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ นอกจากอยากจะชกใครสักคนให้แว่นกระเด็น พบคุณหญิงท่านหรือว่าคุณใหญ่หรือเปล่า นางปรางถามอีก นางปริมเดินออกมาพอดี ไม่พบค่ะ ท่านมีแขก โป้งเลยฝากลุงจรไว้ สีหน้ายังไม่ดีขึ้น ท่าทางบอกถึงความหงุดหงิดอะไรบางอย่าง มารดาจึงถาม แขกของท่านเป็นใครล่ะ ก็แฟนคุณสี่ เออ คุณแสนสวงกับพี่สาวของเธอไงคะ เผชิญหน้ากันอีกหรือเปล่า นางปริมจัดแจงเลียบเคียงถาม ไม่ค่ะ แต่พอคุณแสนสวงกลับมา อุตส่าห์ทำเป็นจอดรถถามว่า ทำไมโป้งไม่เอาไปให้คุณหญิงท่านเองอย่างวันนั้น โป้งก็ตอบดีๆว่าท่านมีแขกจึงฝากลุงจรไว้ กลับมาถามให้โมโหว่าไม่ใช่กลัวหรอกหรือ คงนึกว่าโป้งกลัวแฟนของเธอละสิ โธ่เอ้ย สำคัญผิด รู้จักไอ้โป้งน้อยไปซะแล้ว พูดด้วยท่าทางที่บอกถึงความขุ่นเคืองแสนสวง โป้ง มารดาเรียกเสียงหนัก พร้อมกับพูดต่อไปเป็นการเตือน คุณเล็กน่ะ เธอเป็นลูกชายของคุณหญิง น้องชายของคุณใหญ่นะ แล้วก็ที่เธอถามอย่างนั้นอาจไม่ได้ตั้งใจก็ได้ โป้งว่าต้องตั้งใจค่ะ ยืนยันอย่างมั่นใจเสียงอ่อน ป้าว่าโป้งคิดมากไปหรือเปล่า เพราะคุณเล็กเธอก็รู้นี่นา ว่าวันนั้นโป้งไม่ได้กลัวแฟนเธอ นางปรางช่วยพูด คงนึกว่าวันนั้นไม่กลัว เพราะโป้งไม่รู้ว่านางงิ้วนั่นเป็นใครกำมังคะ พอตอนนี้รู้ว่าเป็นแฟนเธอแล้ว โป้งเลยต้องกลัว โป้งเกรงใจ เพราะเห็นแก่คุณหญิงท่าน กับคุณใหญ่หรอก ไม่อย่างนั้น เมื่อกี้โป้งจะพูดออกไปตรงๆว่าเลยว่า โป้งไม่มีวันแม้แต่จะคิดกลัวแฟนของเธอ ต่อให้กลายร่างมาเป็นนางยักษ์ก็ไม่กลัว บอกให้ป้าฟัง นางปริมจึงตัดบทว่า เอาล่ะ ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเถิด แล้วก็ไม่ต้องไปอาฆาตแค้นอะไรคุณเล็ก จบบทที่แปด